สวัสดีค่ะ ดิฉันรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วัชรี คุณกิตติ สังกัดสาขาวิชาเทคโนโลยีเภสัชกรรม เป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ งานวิจัยที่จะ มาเล่าให้ฟังในวันนี้ เป็นงานวิจัยที่มีการค้นคว้าวิจัยแล้วก็ได้นำไปสู่ในเชิงพาณิชย์แล้ว ซึ่งแถลงข่าวเมื่อไป เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ เป็นงานวิจัยเกี่ยวกับเครื่องสำอางเรื่องเซรั่มเพื่อฟื้นฟูสภาพผิวสูตรนาโนอิมัลชันนะคะ ความเป็นมาของงานวิจัยนี้เมื่อสัก ห้า ปีที่แล้วก็มีโอกาสได้สอนวิชาเกี่ยวกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้แก่นักศึกษา ปริญญาโททางความงามและสุขภาพนะคะ เรารู้สึกว่ามัน ท้าทายที่จะ พัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อบำรุงผิวให้มีสภาพที่ดีแล้วก็ดูแล้ว มีความสุข นะคะ เป็นงานวิจัยเกี่ยวกับการนำสารสกัด ทั้งสมุนไพรและไม่สมุนไพรซึ่งมีผลดีต่อผิวหนังเนี่ยมาพัฒนาเป็นเซรั่ม ซึ่งทาเพื่อฟื้นฟูสภาพในกรณีที่ ผิว เสื่อมสภาพแล้วก็ป้องกันไม่ให้มันเสื่อมสภาพเร็วกว่า วัยอันสมควร นะคะ วิวัฒนาการของเซรั่มนะคะ เริ่มต้นเราก็ทำโดยที่นักศึกษาอยากจะใช้ ก็เลยทำให้นักศึกษาใช้นักศึกษา ไปใช้แล้วก็พบว่าทำให้ผิวเนี่ยมีสุขภาพดี เราก็เลยนำมาผลิตแล้วก็ จดแจ้งจำหน่ายในนามคณะเภสัชศาสตร์ ซึ่งปัจจุบันขายอยู่ที่ร้านขายยาคณะเภสัชศาสตร์นะคะ แล้วก็มีการพัฒนาต่อในเวอร์ชันสอง ซึ่งสามารถทำให้เก็บได้นานขึ้นโดยที่ไม่ต้องแช่เย็น นะคะ ซึ่งงานวิจัยนี้เนี่ยถามว่ามันสารที่เติมเข้าไปนี่ต่างจากผลิตภัณฑ์อื่นหรือเปล่า ก็ไม่ได้ต่างมาก แต่ที่ต่างกันคือการนำเภสัชกรรมเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ในการพัฒนา ผลิตภัณฑ์เพื่อที่ ที่จะนำส่ง สารแต่ละตัวไปยังเป้าหมายแล้วก็ออกฤทธิ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะคะ ตรงนั้นมันจะเป็นปัจ key key factor ที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางนี้มีประสิทธิภาพดีหรือ ประสิทธิภาพไม่ดีนะคะ ซึ่งแตกต่างกันในแต่ละ บริษัทหรือผลิตภัณฑ์ที่มีจำหน่ายในท้องตลาด นะคะ แล้วก็งานวิจัยนี้นี่ เรามีโอกาสได้ไปนำเสนอที่ ประเทศไต้หวันแล้วเราได้รางวัล Leading Innovation Award ในปี สองพันสิบห้า นะคะ แล้วก็ ที่น่าสนใจก็คือ มี คนไต้หวันมาทดสอบผลิตภัณฑ์เรา แล้วก็กลับมาขอซื้อไปใช้อีก แล้ววันรุ่งขึ้นก็มาขอ เหมาผลิตภัณฑ์เราไปทั้งหมดก่อนที่เราจะกลับประเทศไทยก็ประมาณนี้ค่ะทำให้รู้สึกว่าเราสามารถได้ใช้วิชาการของเราให้มีประโยชน์ แล้วก็สามารถที่จะนำจากหิ้งไปสู่ห้างได้ ความภูมิใจของงานวิจัยนี้อันที่หนึ่งก็คือ ทำให้เรารู้ว่าการเป็นอาจารย์สอนหนังสือแล้วนำความรู้เกี่ยวกับเภสัชกรรมเนี่ยมาใช้เนี่ย เราสามารถที่จะถ่ายทอดให้กับนักศึกษาได้รู้ว่าพัฒนาการพัฒนาผลิตภัณฑ์ไม่ใช่ว่าเอาทุกอย่างมาผสมกันแล้วมันจะใช้ได้เลย แล้วก็นักศึกษาได้เรียนรู้ว่าส่วนประกอบนอกจากส่วนประกอบที่สำคัญแล้วยังต้องอาศัยเทคโนโลยีเพื่อสร้างนวัตกรรมแล้วนำไปสู่การตลาดได้นะคะ นักศึกษาก็ได้เรียนรู้ว่า วิธีคิด แล้วก็ประโยชน์ซึ่งนักศึกษาจะได้ใช้จริงแล้วก็มี feedback แล้วก็ทำให้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ในส่วนขององค์กรก็รู้สึกภูมิใจที่สามารถสร้างชื่อให้คณะเภสัชศาสตร์มหาลัยขอนแก่น ว่า นอกจากจะสอนหนังสือแล้วก็ยังทำงานวิจัยแล้วนำไปสู่การใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ได้จริง